เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมนายม่อนนะครับ เราจะมาทำการทดสอบการ์ด bongun นะครับ นี่ตามนี้เลย การ์ด bongun เนี่ยคุณสมบัตินะครับตาม IO Wiki ก็คือ เมื่อเราโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะมีโอกาส 2% ที่จะใช้ skill bash ใส่คู่ต่อสู้ และ skill bash นี้จะผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป 5 ช่อง แต่เราจะโดนมูหนักโจมตีแรงขึ้นอีก 1 เท่าตัวนะครับ prefix ของการ์ดนี้ก็คือเป็น knockback ก่อนอื่นเนี่ยการทดสอบแรก ถ้าเรามี bash level 10 มันจะออกมาเป็น level 10 หรือจะออกมาเป็น level 1เปิดนี้ขึ้นมาครับ bash level 10 นะครับ damage มันจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,600 แล้วถ้า bash level 1 เนี่ย มันจะตกอยู่ที่ 500 นะครับ 500บางทีก็ 400เราก็โจมตีไปครับ การโจมตีปกติของเราเนี่ยคือ 300 ถ้า 500 โอเค ต่อให้เรามี skill bash level 10 นะครับ มันก็จะออกมาเป็นเลเวล1นั่นเอง เพราะว่ามันขึ้นมา 500 เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าเลเวล1จริงหรือเปล่า แต่อัตราการออก 2% นี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ตีไปเนี่ย 173 เนี่ยแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ออก 500 480 นะครับ แสดงว่าต่อให้เรามี skill bash level 10 มันก็จะออกมาเป็นเลเวล1นะครับ เอาละครับ และนี่คือความลับอย่างหนึ่งนะครับของ การ์ด bongun หรือ skill bash ซึ่งมันก็คืออันเดียวกันนี่แหละ การ์ด bongun คือตัวที่จะทำให้ skill bash เนี่ยอัปเกรดไปเป็นอีกขั้นหนึ่ง คือเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตี barricade เนี่ย barricade จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่กระเด็น ทีนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ใส่นะเราใช้ bash level 10 ปัก มอนอยู่กับที่นะครับ แต่ว่าใส่กับโพลิงก็ได้ให้มันเห็นภาพ เมื่อกี้นะครับ พอเราตี bash ปุ๊บ มอนจะตายแล้วก็ตัวแตกตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ กลับมาใส่การ์ด bongun นะครับ แล้วก็ bash อ้อปูป้ากระเด็นนะครับ มาวิ่งหาโพลิงกัน นี่ครับผมโพลิง ปักอ้อเป็นไงครับ และนี่คืออีกหนึ่งความลับของการ์ด bongun กับ skill bash นะครับ นั่นก็คือว่า เมื่อเราใส่การ์ด bongun เนี่ย การใช้ bash ทุกครั้งเนี่ย จะทำให้เป้าหมายเนี่ยกระเด็นกลับไป 5 ช่อง ไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับเรา นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆและเป็นความลับอย่างหนึ่งของการ์ดใบนี้นะครับ สำหรับใครที่มีไว้ในครอบครองก็เอาไปลองกันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์จากเซิร์ฟของ exe ด้วยนะครับ ที่ให้เซิร์ฟทดสอบและ ID มาในหน้าที่นี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบการทดสอบกันไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ